สวัสดีครับอ่า วันนี้นะครับร้านบังดุลนะครับจะมารีวิวอ่าตอดไก่ตัวเมียนะครับ ตอดไก่ตัวเมียนะครับ เอาไว้สำหรับอะไรนะครับสำหรับเลียนแบบเสียงตัวเมียเพื่อให้ตัวผู้มันขันนะครับ เราเป่าให้ตัวผู้มันขันแล้วก็ไก่ป่ามันขันนะครับ คือง่ายๆอ่า ก็ให้มันตัวผู้มันขันนะครับ อ่าเดี๋ยวนี่ก็จะเป็นตอดไก่ เลียนแบบเสียงตัวเมียนะครับ เราก็เอาไปต่อไก่ก็ บางทีไก่ไก่ต่อไม่ขันนะครับเราก็เป่านะครับ ให้ไก่ต่อขันนะครับ ตัวนี้ก็อันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันละหนึ่งร้อยบาท ตอดไก่ตัวเมียมันจะมีสองแบบนะครับ แบบสองรูนะครับตัวนี้สองรู นะครับแล้วก็แบบรูเดียวนะครับแบบรูเดียว แล้วก็มันจะมีช่องเสียบ อ่าช่องใส่ร้อย ร้อยเชือกนะครับเอาไว้แขวนคอนะครับแขวนเอวได้หมดนะครับตรงนี้ มันจะมีช่องแขวนคอแขวนเอวนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลือง เดี๋ยวผมเป่าให้ฟังอันหนึ่งนะครับตัวนี้ สองรู อ่าไก่ผมตอบเลยนะครับ ไก่ผมตอบเลยนะครับในกรง อันนี้เป็นเสียงก่อยนะครับเดี๋ยวผมใส่เสียงกระตัก อ่านี่เป็นเสียงกระตักนะครับ เสียงก่อย คือใครที่ซื้อไปนะครับก็ไปลองฝึกเป่าดูนะ ไปลองฝึกเป่าก่อนนะครับไม่ใช่ว่าซื้อซื้อไป เป่าเป็นเลยไม่ใช่นะครับมันต้อง มันต้องมีจังหวะของมันนะครับ มันต้องมีจังหวะของมันนะครับไม่ใช่ว่าเป่าเหมือนนกหวีดไม่ได้นะครับมันต้องมีจังหวะลมอะไร ต้องไปฝึกนะครับอันละร้อยนะครับจะโอนเงินก่อนก็ได้จะเก็บปลายทางก็ได้นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สามนะครับ เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับตอดไก่ตัวเมียอันละร้อยนะครับ เป็นทองเหลืองเสียงดีนะครับเสียงดี อ่า สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ